Wild Bandito ทุน 1,400 นะครับในช่องหลักของเราวันนี้ทุนค่อนข้างที่จะไม่โดดมากนะครับโดดขึ้นมาถึงอุ้ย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 เฮีย bet 10เฉยโอ้ยหลอนหลอนอะไร เอา bet 8แล้วกันแต่ก็เยอะอยู่ดีนะแต่ไม่เป็นไรนะครับใส่ไปเลยนะครับอ่ะเมื่อเช้าเรา2เติมเราก็ลั่นขึ้นมานะครับจริงๆทุนมันก็มาตั้งแต่เมื่อเช้านั่นแหละผมไม่ได้ถอนออกผมก็เล่นต่อเลยนะครับถ้าไม่นับเราเสียซื้อไปเรื่อยเนี่ย เราก็ยังอยู่ในเส้นทางของวันนี้นะครับแต่เราไปเสียซื้อไปเรื่อยเราก็เลยเป๋ไปนิดนึงนะครับ มา ใครเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยแล้วกันนะครับผมรับชมคลิปเพื่อความสนุกความบันเทิงนะครับไม่แนะนำให้ทำตามนะ เอาค้างคือทุนนี้เรามาจากกำนันสาวนะผมเติมไปประมาณ200กว่าบาท นะครับแล้วก็พุ่งขึ้นมาเป็น 1,400 เลยนะผู้ชมกำนันสาวลั่นให้เรานะครับนานๆโผล่เข้าไปเล่นทีก็เอาให้ นะครับแต่ว่าแบบ ไม่ได้เล่นแบบซื้อมานานสักพักแล้วเหมือนกันนะ วันนี้เป็นไงบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับส่วนใครอยากคอมเมนต์ ลุ้นรางวัลก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือจะคอมเมนต์พูดคุยก็ลุ้นได้เหมือนกันได้ลุ้นไปด้วยนะครับเม้นไปด้วย ลุ้นกิจกรรมไปด้วย นะครับไม่ต้องไปคิดไปเครียดอะไรบ้างนะกับการแจกคอมเมนต์ลุ้นรางวัลนะครับ ผมแจกอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะโค้ดเลยอีก 2,000 ถึง 3,000 เลยนะผู้ชมนะเยอะมากนะแจกวันละ10แล้วก็อาจจะมีปลาแรมปลาแรมนะฮะปลาแรมปลาแรมคืออะไรวะแจกหลุดไปบ้าง วันบางวันอาจจะมี100โค้ด100ยูทแจกแบบ100โค้ดแบบสุ่มแบบ เขาไม่เรียกว่าสุ่มเขาเรียกว่าใส่ใครเร็วใครได้ด้วยนะครับก็เราแจกเรื่อยๆนะครับเพื่อให้มันหมดให้เร็วที่สุดนะครับแต่ว่าก็ ไม่ให้เยอะต่อวันเกินไปนะมันจะ เละเทะเขาบอกมางั้นนะอันนี้เขาให้มา ไม่อยากให้แจกแบบไม่เกินวันละ100เอาง่ายนะครับเขาว่าแจก10 20ก็ว่ากันไปนะครับสปอนเขาให้มาก็ดีละมันเป็นของฟรีท่านผู้ชมได้มาก็เหมือนแบบเราได้ไปเล่นฟรีๆนะครับ ถ้ามันบึ้มมาเราก็พอที่ได้ถอนมาได้นะครับ ถ้าไม่บึ้มก็ไม่เป็นไรก็ลุ้นกันไปเรื่อยๆก็ได้อีกก็ไปเล่นอีกเอ๊ะดีเหมือนกัน นะครับดีนะกิจกรรมจากสปอน หลักนะครับส่วนสปอนรองก็มีอยู่เรื่อยๆนะท่านผู้ชมนะฮะ ก็มีเหมือนกันนะเขาก็มีโค้ดเหมือนกันนะเขามีแจกอยู่เรื่อยๆเหมือนกันนะครับ แล้วก็อีกตัวก็คือหลายคนก็ถามหาอาจจะด้วยความแบบ อยากมีที่เล่นหลายๆที่นะสปอน3หยองอยู่ไหนนะครับถามว่าหยองอยู่ไหนหยองก็ ตอบแบบ 100% ไม่ได้นะครับแต่ถามว่ามีติดต่อมาแล้วหรือยังมีแล้วนะครับติดต่อมาแล้วแล้วหยองก็โอเคกับเขาแล้วนะครับว่าจะเป็นสปอนอีกหนึ่งตัวให้นะครับแต่ เรื่องทั้งเรื่องมันก็อยู่ที่ทางสปอนนะครับว่าเขาจะให้ขึ้นให้ผม นี้ตอนไหนนะครับคือเขาก็ไม่อะไรผมก็ไม่อะไรผมก็ปล่อยไปอย่างนั้นนะครับผู้ชมนะก็รอกันไปแล้วกันนะครับ หลายคนก็ถามเข้ามานะฮะ ถ้ามีก็จะมีขึ้นมาถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรครับเราก็มีสปอนอยู่2เจ้านะครับมันยังไม่หมดถ้าหมดปุ๊บถ้าไม่มีแล้วก็ค่อยว่ากันก็เล่นกันธรรมดาแบบไม่ต้องมีสปอนก็ได้นะครับได้หมดท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดติดตามกันแล้วกันนะครับ หมดได้700แล้วเหี้ยมามินิโต้ผมชิบหายแล้ว bet 8 bet 8ของเรา80เอ้ยไม่ใช่80เฮียมีทุน600เล่น80 8 บาทแหมสมองกลับ โอ้โหมันไหลลงเยอะเลยว่ะ ไป นะครับ สวยครับพี่ดีครับผมโอเค very good อ่ะไหลนิดนึงไม่ยังไม่มี big win เลยมั้งอ้าวแต่มี free game นะจ๊ะโอเค big win ไม่มาแต่ free game มานะโอเคครับโอเคครับกดไปดิ กดไป 600เกือบหลับแต่กลับมาได้ใช่ไหมเป็นไปได้หรือเปล่า โบะ โอวาย สวย อู้ได้อยู่ ได้อยู่ <coughs> คืนมาหน่อยนึง เฮ้ย ฟื้นว่ะ โอเคก็ยังดีนะในระดับที่พอใจ โอเคครับ ไปต่อ เบ็ด10เลยแล้วกัน <coughs> โอ้ เอาจริงๆพูดถึงเรื่องการแจกกิจกรรมนะครับท่านผู้ชมนะครับ คือดูประกาศประกาศแล้วถ้าเป็นชื่อตัวเองรีบติดต่อมารับในวันนั้นเลยมันจะดีมากๆนะครับผมเพราะว่ามันข้ามวันแล้วมันเริ่มงง <laughs> นะครับมันสะสมข้ามวันแล้วมันเริ่มงงนะครับผมเพราะงั้นรีบในวันนั้นเลยจะดีมากๆนะครับผม ผมจะไปต่อเลย กับเบสิบนี่แหละ ค้างไปแล้วล่าสุด โอ้ ไหลลงเหมือนเดิม จริงๆเกมนี้มันน่ามีซื้อฟรีนะผู้ชมนะ ผมจะมาซื้อไม่ให้พังเลย เอาแหละ อู้เอาคืนมาหน่อยโอเค อีกวินแล้วเว้ย เรามา 1,400 เนาะทุน 1,400 1,400 มาจากกำนันสาวเมื่อเช้านะครับ ยังไม่กล้าเพิ่มไว้อย่างนี้แหละท่านผู้ชมเบ็ด10นี่แหละ มันเยอะแล้วนะเอาจริง ก็ได้ เล่นๆไปก่อน เงียบเลยทีนี้อ้าวมาอีกหนึ่งนะผู้ชม เอาว่ะเสียดายเปลี่ยนเบ็ดไว้ <laughs> รู้ไงไม่เท่ารู้งี้เอาไป โอ้โหไม่เข้าด้วยไปเข้าไป ไม่หนีวะ10 8หมุน คูณ5 8หมุน ตอนนี้คูณ5ละ ได้ทั้งวัน ไม่ลงเลย เงียบเลยเอา โอ้โหหมดโอ้โหหมุนสุดท้ายโอ้โห เอาฟรีในฟรีเฉยเอา ยังไม่จบ <laughs> โอเค โอ้ย ไปแล้วเอโอ้วายเยอะจัดนี่ไงคูณเริ่มเยอะทีนี้อ้าวคูณเริ่มเยอะวายคู่ด้วย ต้องคืนทุนแล้วตอนนี้ 1,400 ท่านผู้ชม เราสัก 3,000 นี่เราไปนะเนี่ย ได้ไหมก่อนแต่ว่าไกลเกินว่ะเอาตอนนี้ให้ถึง 2,000 ก่อนแล้วกัน นี่ไง สวย หุ้ยได้เรื่อยๆเหมือนกันนะ500 1,500ตรงนี้ สวยวายเยอะโคตรนี่ไง ได้มาอีกสวยมาก เดี๋ยวกล้องเป็นไรกล้องเป็นไร โอ้โห 2,000 กว่าก็ได้อยู่นะเนี่ย อุ้ยได้เรื่อยๆอยู่ เบ็ด10อะนะเบ็ด10ได้ 1,200 นี่ก็เยอะแล้วนะ โอ้โหจบตรงนี้แน่เลยว่ะเรียบร้อย โอเค ไปต่อไปต่อ เสียดายเพิ่มเบ็ดอย่างว่านะครับ กำลังนึกว่าจะเพิ่มเบ็ดแหละเมื่อกี้ลังเลแล้วแบบไม่เพิ่ม พอไม่เพิ่มเข้าฟรีนะผู้ชมไอ้บ้าเอ้ย10ไป โอ้ วาย เต็มรถโอ้ 4,000 แบบนี้ ต้องหยุดแหละนะผู้ชมได้ทั้งแตกนอกทั้งในฟรีเอา ครบรถ โอเคพอนะครับสำหรับตรงนี้นะบาร์บิโตเราซัดไปตอนนี้12นาที13นาทีได้อยู่นะ แล้วก็อันนี้เป็นทุนที่ต่อจากกำนันสาวนะครับผู้ชมนะครับก็ใครที่ยังไม่ดูกำนันสาวไปดูได้นะครับก็สนุกเหมือนกันวันนี้ถ้าเราไม่พลาดซื้อไปเรื่อยเนี่ย เราโอเคมากเลยนะเนี่ย นะอ่ะไปเจอกันนะครับคอมเมนต์กันไว้นะครับคอมเมนต์อะไรก็ได้คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาสุ่มเหมือนเดิมนะครับก็ไม่รู้จะสุ่มคลิปไหนนะแต่สุ่มวันละ10ผมจะบอกความลับให้นะครับไม่มีความลับมันไม่มีความลับแล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์แก่ท่านผู้ชมหรอกแต่แค่บอกให้รู้นะครับว่าเมื่อวานนี้ผมก็สุ่มแบบ คลิปมี5คลิปใช่ไหมผมเอาคลิปละ2คอมเมนต์รวมกันก็เป็น10รางวัลนะครับเพราะงั้นทุกคลิปเนี่ยท่านผู้ชมสามารถคอมเมนต์ได้แล้วก็ได้ลุ้นกันทุกคลิปเลยนะครับก็คอมเมนต์กันได้ทุกคลิปเลยนะส่วนวันนี้ผมไปแล้วเจอกันนะครับอาจจะมาดึกหน่อยนะกับ คลิปเย็นวันนี้นะครับเจอกันทุกคนครับบ๊ายบายครับครับ